สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะ วันนี้เราก็จะมาชมบรรยากาศเช้าๆที่อัมสเตอร์ดัม มาดูบรรยากาศ เรือสินค้า ลมแรงมากเลย นกก็หนาวไม่เล่นน้ำแล้ว เยอะมากเลย แล้ววันนี้ฝนก็ตกด้วยนะคะ คนก็จะไม่มีมานั่งชมวิวแถวนี้ แดดก็จะไม่มีฟ้าก็จะครึ้มครึ้ม นกก็จะเหงาเหงา แดดไม่ดีนกก็เหงาเหงา แม่น้ำก็จะเรือก็จะไม่ค่อยพลุกพล่านเท่าไหร่ เพราะคนจะไม่ เข้าเรือ ไม่ออกมาเที่ยว ที่เรือส่วนบุคคลส่วนตัวมีแต่เรือข้ามฟากจากฝั่งทางนี้ ไปอัมสเตอร์ดัมฝั่ง สถานีรถไฟแล้วก็ฝั่งนู้น ต้องข้ามฟากฝั่งนู้น ก็จะมีรถไฟใต้ดินด้วยนะ ใต้น้ำอ่ะรถไฟที่ขึ้นที่ จะไปอ่ะมันก็จะมีรถไฟใต้ดินมันก็จะ มาจากฝั่งนู้น ลมแรงมากเลย ตอนนี้ก็จะเป็นรถบัส วิ่งสายนอกเมือง หลายสิบคันหลายสิบสายเลย วิ่งขึ้นข้างบนนี้จอด วิ่งออกนอกเมือง นกสวยมากเลย ถึงบรรยากาศอาจจะมันจะครึ้มๆแต่ก็ยัง สวย ดูดิเรือลำนั้นก็อย่าวิ่งเร็วมากเลย ฝนเพิ่งจะหยุดตก เริ่มตกลงมาอีกแล้ว เสียงนกมันร้อง ขอข่อยกินแน่ขอข่อยกินแน่ ข่อยหิวข่อยหิว เขาห้ามให้อาหารนกนะ ห้ามให้อาหารนก จะกัดกัน โอ้ยลมโอ้ยฝน โอ้ยจะถ่ายรูป วิดีโอสวยๆสักหน่อยตกมาอีกแล้ว โอ้ย ดูนกมันทะเลาะกัน จะให้ได้สักคลิป8 นาทีหน่อยก็ไม่ได้ โอ้ย เนี่ยเรือข้ามฟาก แล้วแต่จะสะดวก แต่มันก็มีทุก มันมีเยอะมากไง มันก็เลย ก็สะดวก มันรอไม่นาน ไม่น่าจะถึง5 นาที นกมันหนาวมันยอมเล่นน้ำ ลมแรงมาก มาดูฝั่งนี้มั่งซิ โอ้ย เจ็บขาก็เจ็บ รถเรือสินค้ามาอีกแล้ว จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แบตหมด โทรศัพท์แบตหมด ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่ให้การติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้มาดามลั๊ลลาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ให้ดูนกเหงา